สวัสดีครับ สวัสดี FC ของหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด TK นะครับ กับการคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 23 เดือน 12 2567 นะครับ ก็มาดูผลหวยลาวที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออก 2150 92 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ แอดลงให้ 8 ชุดนะครับ และเน้นให้ชุดเดียว 86 ก็ผิดนะครับ และ 8 ชุดก็ไม่มีชุดเข้านะครับ มีแค่ใกล้เคียงนะครับ 82 ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ เลข 8 มันต้องนับเพิ่ม1ครั้งนะครับ เป็น 9 นะครับ ก็จะได้เลข 9 นะครับ จับคู่กับ 2 นะครับ ก็จะได้แต้มรวม 1 ก็จะเข้าแต้มรวม 1 นะครับ ดังนั้นนะครับสูตรนี้นะครับแอดจะมาปรับตำแหน่งของตัวเลขใหม่นะครับ ก็ไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็มาชมย้อนหลังกันอีก 3 งวดนะครับ ก็ให้นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ 96 94 98 นะครับ จากนั้นบวกกันลงมานะครับ9บวก9ได้ 18บวก9ได้ 27 ได้เลข 7 นะครับ6บวก4ได้ 10บวก8ได้ 18 ได้เลข 8 นะครับ จากนั้น7บวก8ได้ 15 ได้เลข 5 นะครับ แล้วนำ5บวก7นะครับได้ 12 ได้เลข 2 5บวก8ได้ 13 ได้เลข 3 2บวก3ได้ 5 นะครับ จากนั้น 5 นะครับ แอดจะนับเพิ่มแต้มนะครับเป็น 6 นะครับ ซึ่งสูตรเก่านะครับ ได้เลข 5 ตรงนี้นะครับ แล้วแอดลดแต้มนะครับ งวดนี้แอดจะเพิ่มแต้มนะครับ จากนั้นเราก็ใช้หลักหมื่นและหลักร้อยนะครับ บวกกัน6บวก4ได้ 10 นะครับ ได้เลข 0 แล้วนับเพิ่มไป 2 ครั้งนะครับ เป็น 1 เป็น 2 จากนั้นให้บวก 3 แต้มนะครับ ได้ 5 ตัวเลข 4 ตัวนี้ก็จะเป็นแต้มรวม 2 ตัวบนล่างนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 73 46 01 เลขเด่น2ตัว 56 เราก็จะได้เลข 6 นะครับ เลข 6 จับคู่กับเลข 4 นะครับ ก็จะได้ 4 6 แต้มรวมเป็น 10 ได้เลข 0 ตรงนี้นะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับ7บวก4ได้ 11บวก1ได้ 11 ได้เลข 1 นะครับ3บวก6ได้9บวก1ได้ 10 ได้เลข 0 1บวก0ได้ 1 1บวก1ได้ 2 1บวก0ได้ 1 2บวก1ได้ 3 นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น 4 จากนั้น3บวก6ได้ 9 นะครับ นับเพิ่มเป็น 0 เป็น 1 และบวก 3 แต้มนะครับได้ 4 และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 9 2 3 7 4 1 นะครับ เลขเด่น2ตัวก็มาทั้ง 3 และ 4 นะครับ เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ ชุดเลข 3 ก็จะได้ 3 7 นะครับ3บวก7ได้ 10 นะครับ ได้แต้มรวม 0 ได้เลข 0 ตรงนี้นะครับ เลข 4 ออก 4 1 ได้แต้มรวม 5 นะครับ สูตรนี้ไม่มีแต้มรวมไม่มีเลข 5 นะครับ ต้องนับเพิ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นเลข 5 ถึงจะได้เลข 4 ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ9บวก3ได้ 12บวก4ได้ 16 ได้เลข 6 นะครับ2บวก7ได้9บวก1ได้ 10 ได้เลข 0 6บวก0ได้ 6 6บวก6ได้ 12 ได้เลข 2 6บวก0ได้ 6 2บวก6ได้ 8 นะครับ แล้วนับเพิ่มแต้มเป็น 9 นะครับนี่นะครับงวดที่ผ่านมาได้เลข 8 นะครับแอดนับลดแต้มนะครับ ปรากฏว่าไม่มี 7 และ 8 นะครับ มันต้องเพิ่มแต้มเป็นเลข 9 นะครับ ก็จะได้เลข 9 ตรงนี้นะครับ จากนั้นแต้มรวม เราก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับ2บวก7ได้ 9 นะครับ นับเพิ่มไป 2 ครั้งเป็น 0 เป็น 1 จากนั้นบวก 3 แต้มได้เลข 4 นะครับผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 215092 นะครับ เลขเด่น 2 ตัวเราก็จะได้เลข 9 นะครับ ก็จะเข้า 9 2 นะครับ9บวก2ได้ 11 นะครับ ได้แต้มรวม 1 ตรงนี้นะครับ ก็ถูก 2 ตัวบนไปนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ2บวก5ได้7บวก9ได้16ได้เลข6นะครับ1บวก0ได้1บวก2ได้3นะครับ6บวก3ได้9 9บวก6ได้15ได้เลข5 9บวก3ได้12ได้เลข2 5บวก2ได้7นับเพิ่มแต้ม1ครั้ง เป็น8นะครับ เราจะได้เลขเด่น2ตัวนะครับ7และ8จากนั้นใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับเป็นเลข1บวกตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลข0 1บวก0ได้1นับเพิ่มไป2ครั้งเป็น2เป็น3จากนั้นเลข3ให้บวก3แต้มนะครับ เป็น6ตัวเลข4ตัวนี้จะเป็นแต้มรวมนะครับ เป็นแต้มรวม2ตัวบนล่างนะครับ เมื่อจับคู่ชุดนะครับก็จะได้8ชุดนะครับ ก็จะได้7 4นะครับ7บวก4ได้11ได้แต้มรวม1นะครับ จากนั้น7 5นะครับ7บวก5ได้แต้มรวม2นะครับ7 6นะครับ7 6ได้แต้มรวม3นะครับ แล้วก็7 9นะครับ7บวก9ได้แต้มรวม6นะครับจากนั้น8ก็จะเป็น8 3นะครับ8 3จะได้แต้มรวม1และ8 4จะได้แต้มรวม2นะครับ และ8 5จะได้แต้มรวม3แล้วก็8 8นะครับจะได้แต้มรวม6เราก็จะได้เลขเด่นมา8ชุดนะครับประจำงวดวันที่23นะครับ เดือน12 2567นะครับ เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับ บนล่างไปกลับ และภายใน8ชุดนี้นะครับแอดจะเน้นให้ที่74แล้วก็83 2ชุดนี้นะครับ เป็น2ชุดเจาะนะครับ74 83บนล่างไปกลับนะครับประจำงวดวันที่23เดือน12 2567นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ FC ทุกๆท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ